สวัสดีค่ะ เมย์เบญจมาพรมีคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ มายธัญรักษ์วิริยานะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ E.TECH TV ค่ะ วันนี้มายกับเมย์ก็ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการค่ะ
ค่ะ และในวันนี้นะคะก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของทุกๆปีนะคะ นั่นก็คือวันพ่อค่ะ ซึ่งแน่นอนเลยว่าในทุกปีนะคะ หลังจากถวายราชสดุดีเสร็จสิ้นนะคะ เราก็จะมีฟรีคอนเสิร์ตค่ะ
ค่ะและฟรีคอนเสิร์ตนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากกันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขอต้อนรับพี่ๆวง Slot Machine กันได้เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ อยากให้พี่ๆแนะนำตัวก่อนค่ะ
ครับชื่อออโต้ครับ
วิทย์ครับ
ครับชื่อเฟิร์สครับ
ชื่อแก๊กครับ
พี่ๆรู้สึกยังไงกันบ้างคะที่ได้มาเยือน E.TECH เป็นครั้งแรกค่ะ
ดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติด้วยสำหรับที่ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ที่เชิญมาให้ เล่นคอนเสิร์ตสร้างความสุขในวันนี้รวมถึง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว E.TECH ด้วยครับดีใจมากๆ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ พี่ๆมีผลงานอะไรให้เราติดตามชมบ้างคะ
ตอนนี้เรามี อัลบั้มที่ 4 ครับ ชื่ออัลบั้มเซล ก็เป็นอัลบั้มที่เพิ่งวางแผงปีที่แล้ว แล้วก็ตอนนี้เป็นซิงเกิลที่ 5 ครับ ชื่อเพลงพระอาทิตย์ทรงกลดครับผม
พิเศษเลยวันนี้เรามีเพลงในอัลบั้มล่าสุดของพวกเราหลายเพลงเหมือนกันเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกด้วยแล้วก็ เราได้รับ feedback มาว่าที่เนี่ย เลือกพวกเราเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ต้องขอขอบคุณด้วยทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือว่าน้องๆก็วันนี้เราจะทำให้ดีที่สุดให้สนุกที่สุดแล้วก็ ให้เป็นความทรงจำดีๆหลังจากที่ได้เสร็จภารกิจดีๆแล้วก็มาสนุกกับคอนเสิร์ตของพวกเรา
ค่ะ อยากให้พี่ๆพูดถึง E.TECH เท่าที่จะรู้จักค่ะ
ถ้าเราจะรู้จักเราก็เคยมาเป็นครั้งแรกนะครับก็ที่บอกแล้วว่าทุกคนบอกว่าที่นี่คือดังที่สุดแล้วก็ดีที่สุดพอได้เข้ามารู้สึกว่าอาจารย์ทุกคนก็ยังวัยรุ่นอยู่ ไม่ได้วัยรุ่นที่แบบวัยรุ่นแบบสดชื่นเห็นอาจารย์แล้วแบบ ยิ้มแย้มแล้วก็แบบ รู้จักเพลงของวงเราด้วยแสดงว่ายังเจ๋งอยู่ยัง cool อยู่เราก็เคยไปเล่นมาหลายที่แต่รู้สึกที่นี่แบบนี่เรายังไม่ได้เล่นแต่เราแค่แบบเห็นในหลายอย่างทำไมแบบสะอาดมาก
โรงเรียน
สะอาดกว่าเราเรียนที่เราเรียนมาอีกอะไรเงี้ย จบเอาคนอื่น
ก็ไฮเทค E.TECH สมชื่อครับ ก็จะมีที่ไหนบ้างที่มีรายการทีวีเป็นของตัวเองนะ ก็สุดยอด
อย่างที่วิทย์บอกว่าสนุกแน่นอนแล้วก็ทุกคนที่นี่กล้าแสดงออกนะครับ ถือว่าเป็นชื่อเสียงที่ดีของที่นี่ แล้วก็สิ่งที่พวกเราอยากได้ในวันนี้ก็คือไม่ใช่เรื่องของอะไรมากมายเลยอยากให้ทุกคนกล้าที่จะเป็นตัวเองในทางที่ถูกต้องสนุกไปกับมัน แล้วก็ใช้ความสุขในวันนี้จากเสียงดนตรี จากเพื่อนๆที่สนุกด้วยกันจากอาจารย์ที่ให้อิสระของเราในวันนี้เอาไปต่อยอดในการ มีกำลังใจที่จะเรียนให้จบแล้วก็ได้เกรดดีๆแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตอยากให้วันนี้มี แต่ความสุขแล้วก็มีแต่เรื่องดีๆแล้วกันครับ
แล้วมีพี่ๆน้องๆชาว E.TECH นะคะ ที่อยากเป็นศิลปินเหมือนพวกพี่ๆอะค่ะ ต้องทำยังไงบ้างถึงจะได้เป็นเหมือนพวกพี่ๆคะ
เอาที่อย่าทำเหมือนพวกพี่ก่อนละกันนะครับ ก็คือตั้งใจเรียนนะครับ เรียนให้ดีๆก่อน แล้วก็สิ่งที่อยากจะให้ทำเหมือนพวกเราก็คือ ศิลปินที่ดีก็คือต้องสร้างผลงานเอง ก็พยายามหาแนวทางของตัวเองนะครับ แล้วก็พยายามค้นหาตัวตน แล้วก็นำสิ่งที่ดีๆของตัวเองเนี่ยเอาออกมาถ่ายทอดให้คนอื่น ก็ไม่ต้องร้องเพลงหรือว่าทำอะไรก็ได้เท่านั้นเราก็เป็นคนที่ เป็นตัวอย่างให้คนอื่นแล้ว ก็ถือว่าเป็นศิลปินคนหนึ่ง คือถ่ายทอดความดีงามให้กับคนคนอื่นครับ
ค่ะ และอยากให้พี่ๆฝากผลงานจะติดตามผลงานพี่ๆได้ทางไหนบ้างคะ
ก็เรานะครับผลงานก็ facebook.com/slotmachine นะครับ slot machine rock หรือว่าถ้าไม่เจอก็ไปที่คำว่า search แล้วก็หาคำว่า slot machine rock นะฮะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่ๆวง Slot Machine คงจะพร้อมแล้วนะคะ ที่จะไปสร้างความสนุกสนานที่ด้านหน้าเวทีให้กับพวกเราชาว E.TECH นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆวง Slot Machine มากๆค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องดิ้นรนเพื่อหาทางออก ไม่รู้จักความเหนื่อยล้า ไม่เคยเฝ้ารอ